ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นประเด็นข้อหารือในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการขอยกเว้นเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยผู้ร้องขอยกเว้นเนี่ยนะครับอ้างว่าเพราะเหตุสุดวิสัยหรือเหตุพ้นวิสัยเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่วสองสามศูนย์แปดลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในการชี้แจงตอบข้อหารือในประเด็นดังกล่าวนะครับเนื่องจากว่า จังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีเนี่ยได้หารือข้อกฎหมายการยกเว้นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพราะเหตุพ้นวิสัย เนื่องจากว่าพนักงานประเมินได้ตรวจสอบและประเมินภาษีที่ดินจำนวนสองแปลงว่ามีลักษณะสภาพเป็นที่รกร้างว่างเปล่า โดยผู้เสียภาษีได้ยื่นคำร้องคัดค้านการประเมินภาษีนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถเข้าทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวได้ นะครับเพราะว่าอ้างว่าเป็นเหตุพ้นเพราะเหตุพ้นวิสัยตามข้อหนึ่งวงเล็บหนึ่งของกฎกระทรวงกำหนดที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับโดยผู้ร้องเนี่ยให้เหตุผลว่าที่ดินดังกล่าวอยู่ในพื้นที่สีเขียวมีสภาพเป็นบ่อเลี้ยงปลาซึ่งได้ประกอบกิจการให้เช่าเลี้ยงปลามาโดยตลอด แต่ต่อมาเนี่ยทางราชการก็ได้อนุญาตหรือยินยอม ให้มีการปลูกสร้างโรงงานจนปิดล้อมที่ดินไม่สามารถนำน้ำขึ้นมาจากคลองเพื่อประกอบการต่อไปได้ ประกอบกับไม่มีเจตนาปล่อยให้ที่ดินรกร้างว่างเปล่า แต่เพราะว่าไม่สามารถหาเงินมาลงทุนในการประกอบการอย่างอื่นได้ซึ่งคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดสมุทรปราการในการประชุมครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้พิจารณาแล้วเนี่ยมีมติว่าในกรณีดังกล่าวไม่ถือเป็นเหตุพ้นวิสัยตามข้อหนึ่งวงเล็บหนึ่ง นะครับและ พนักงานประเมินเนี่ยก็ได้ทำการประเมินภาษีเป็นไปตามที่กฎหมาย กฎกระทรวงระเบียบและหนังสือสั่งการแนวทางปฏิบัติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าคำแนะนำของคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย นะครับเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับคำแนะนำดังกล่าวจึงได้ส่งคำความเห็นดังกล่าวเนี่ยมาเพื่อให้คณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและก็ถือปฏิบัตินะครับก็หมายความว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เห็นด้วยกับการพิจารณาของคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัดนะครับว่าไม่เป็นเหตุให้ยกเว้นนะครับไม่เป็นเหตุให้เป็นการพ้นวิสัยในการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในกรณีดังกล่าวนะครับ สำหรับในรายละเอียดตรงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเป็นหนังสือของกระทรวงมหาดไทยด่วนที่สุดที่วสองสามศูนย์แปดลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ